สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะสินค้าจากค่าย rincoe นะในรุ่น Jellybox Z จับคู่กับน้ำยา Fruit Ninja นะฮะทีเด็ดเลยตัวนี้
อ่า สวัสดีครับผม ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสินค้าใหม่จากค่าย rincoe เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ชื่อรุ่นของเขาเป็น Jellybox สี่ หรือจะเรียกว่า Jellybox Jellybox Z ก็ได้
ครับ
นะ ถ้าคนไทยคือคือฝรั่งอ่ะเขาเรียก Jellybox C กันนะ C นี่ย่อมาจากอะไรฮะ
C Zipper
C บอก
Shiver
อ่ะนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับตัว Jellybox F
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่มากกว่านี่ Jellybox สี่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมนะครับผมแล้วก็ cartridge นะครับบรรจุคอยมาให้นะฮะเป็น mesh coil หนึ่งจุดศูนย์ โอห์มนะครับขนาดบรรจุน้ำยาอยู่ที่ สอง มิลลิลิตรนะ for เอ็ม ที แอล vaping นะครับ Need Nic Salt e-liquid ในตัวนี้ก็แนะนำเป็นพวก saltnic นะ
ครับ
แล้วก็มี ยู เอส บี Type C แล้วก็มีพวก Certificate Warranty User Manual อ่ะ เดี๋ยวเรามา unbox ดูกันเลยนี่นะฮะ ฟืด
อืมนะครับ
มีอะไรบ้าง
ของก็มีให้สามอย่างมีเครื่องมีคอยที่อ่ามีหัว pod ที่มีคอยแล้วนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
ยู เอส บี Type C
ใช่ใช่
นอกนั้นก็เป็นใบ warranty และคู่มือนะฮะ
อ่า นี่นะฮะ ตัวนี้แบตในตัวหนึ่งเอ้ยแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมนะครับ ก็ไม่มีคอยมาให้หนึ่งตัว แล้วก็มีสายเป็น ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นเล็กๆกระทัดรัดนะครับผม เป็น pod ราคาย่อมเยานะครับผม แล้วก็เฮ้ย นี่นี่
โอ้โหคนเล็ก
นะ นี่ดูดิ โอ้โห เฮ้ย
นี่เล็กกว่า pod ใช้แล้วทิ้งบางตัวอีกอะ
เล็กมากเลยว่ะคือเล็กจนแบบงงเลยอะนะ
เออ เขาเปลี่ยนคอยได้ด้วย
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ เทียบกับเจ้าตัว Jellybox F นะ ผมมันผมคิดว่ามันน่าจะใช้ cartridge เดียวกันหรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม
อ่า
เป็นของใครของมัน
แต่ใช้คอยร่วมกันได้
นะครับ แต่ใช้คอยร่วมกันได้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น mesh coil หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นของ Jellybox Nano นะฮะ Nano Coil นะ ก็โอเคนะ
อืมอืม
เออ ก็แล้วแต่แล้ว
เออตัวนี้ดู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 สวยดี
แล้วแต่ดีไซน์นะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสี blue clear
อืม
ก็จะเป็นคอนเซปต์ของค่าย rincoe เขาแหละ เขาจะแบบออกแนวใสๆนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ
ใสๆวัยรุ่นชอบนะฮะ
ใสๆวัยรุ่นชอบนะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดศูนย์ โอห์ม ก็ค่าวัตต์ที่เขาจ่ายมาอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ วัตต์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาของนิน fruitninja นี่ วันนี้เอากลิ่นนี้ดีกว่า
ก็เป็นกลิ่นที่สามแล้วนะก็เป็นกลิ่น
เออ
watermelon
ใช่
เราเราลอง
เราลองไอ้นี่ไปแล้วไลชี่ไปแล้ว Super Ice ไปแล้วนี่นี่เราลองสองตัวนี้ละ
ไลชี่ไปแล้วซูเปอร์ไอซ์ไปแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวแตงโม
ใช่ เพราะว่า เราจะลองให้เพื่อนๆหมดภายในคลิปเดียวเนี่ยต้องขอบอกเลยนะเรามีตาย
ไม่ไหวนะ
นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยส่วนผสมเนี่ยมันเป็น ยู เอส พี เกรดนะครับมันเป็น
เป็นนิกเมกา
เป็นนิกเมกานะครับเป็น
นะฮะ
พี จี วี จี หัวกลิ่นเมกา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยนะครับซึ่งถ้าใครใครดูดพวกนิกเมกาเนี่ยเพื่อนๆจะต้องแบบสูบสัก ห้าหก คำแล้วต้องหยุดก่อนนะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าแบบดันทุลังสูบไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหแม่ง
นี่นี่นี่เราเราต่อคลิปมา
ใช่
ตอนแรกว่าเอ้ย
โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยกันบ้างนะเดี๋ยวเรามาคุยกันบ้างเดี๋ยว
ไหวปะวะโอ้ อ่า ครับเออเราคุยเรื่อง
เออ
สัพเพเหระบ้างดีกว่า
สัพเพเหระบ้างนะ
เพราะว่าเครื่อง Jellybox เนี่ย
เออ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเป็นระบบแบบเปลี่ยนคอย
ไม่มีอะไรนะครับ ใช่ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ปรับไฟหรือปรับรูลมได้
นะฮะ อ่าตัวนี้นะครับ Jellybox สี่ นะครับผมก็จะโชว์ตัวนี้จะมีไฟขึ้นตรงนี้นี่นะครับจะมีเขาเรียกว่าแผงแผงวงจรโชว์ไฟที่แผงวงจรนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ lanyard ได้นะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบหูผูกหูผูกนะฮะ
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ด้านล่างก็จะเขียนว่า Design by rincoe นะฮะ อ่าที่ชาร์จอยู่ตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C
อืมหอมมาก
อืมไหนอืม
นะ
หอมหอมเฮ้ย
กลิ่นคล้ายๆลูกอมแตงโม
เฮ้ยกลิ่นเหมือนนี่เลยว่ะ กลิ่นเหมือนเพอ่ะ
อ่าใช่ใช่
กลิ่นเหมือนน้ำยาเพอ่ะเออลูกอมเพอ่ะเออ
คล้ายๆลูกอม อ่าก็รอน้ำยาพรามนะฮะ
นะฮะ เออนะฮะเดี๋ยวเราเอาตัว Jellybox F เนี่ยเข้าฉากด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องของน้ำยา Fruit Ninja ให้เพื่อนๆฟังอีกนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยาใหม่นะครับเป็นน้ำยาที่ใช้วัตถุดิบเนี่ยเป็นของอเมริกาล้วนเลยเป็น ยู เอส พี เกรด
ครับ
นะครับทั้งนิโคตินหัวกลิ่นแล้วก็ พี จี วี จี นะซึ่งมันมีทั้งหมดสิบกลิ่นนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไปดูคำอธิบายกลิ่นได้ที่เว็บนะแล้วก็ ลองดูว่าเราชอบสไตล์แบบไหนนะชอบโทนกลิ่นแบบไหนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ครับ
มันมีเราเคยเอาตัวสควิตตัวสควิตไอซ์นะครับมาขายแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกลิ่นและรสชาติเนี่ยถือว่าทำใกล้เคียงกันมาก
เหมือนนะ อืม
ถือว่า เอามาแทนที่กันได้เลยอะ
เพราะในโทนน้ำยาอเมริกาเนี่ยความ ความพรีเมียมของมันอ่ะมันคือความหนักแน่นของกลิ่นนะฮะแล้วอเมริกาหลังๆมาทำผลไม้ออกมาได้ดีเหมือนกันนะ
ใช่ เออ
ใช่ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขาเลยอะในในตอนแรกอ่ะ
จริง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 เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องขนมยาสูบ
ใช่
นะแล้วก็กลิ่นพวกผลไม้แนวพวกแนว fruity fruity เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเหมือนพวก เหมือนติดยา
ครับ
เหมือนกลิ่นติดแบบพวกเมดิพวกเอ
อืมสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
อกลิ่นแบบยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ย
พอเดี๋ยวเนี้ยพอมันลงตัวแล้วอะความพรีเมียมของมันอะคือพอเราสูบอะกลิ่นอะมันจะเหมือนผลไม้จริงมากๆนะฮะถ้าโทนน้ำยาไทยกับมาเลเนี่ยจะใกล้กันนิดนึง
โอ้ เออ จริง อ่ะ
จะคล้ายๆกับ
ต้องบอกอย่างงี้
เครื่องดื่ม
อ่ะน้ำยาไทยนะครับจะอยู่กึ่งกลางระหว่างอเมริกากับมาเล
ใช่
นะครับมาเลเนี่ยคือเน้นเรื่องของสูบอร่อยหวาน หวาน
เพราะคนพอน้ำยามาเลเนี่ยเขาจะใช้หัวกลิ่นของมาเล
หวานเย็น ใช่
แต่น้ำยาไทยเนี่ยจะมีความหลากหลาย
อ่ะเดี๋ยวก็จะใช้มาเลบ้าง
นะฮะ
จีนบ้าง ไทยบ้างอเมริกาบ้างเออ
อเมริกาบ้างมัน
มันเขาเรียกว่า
ใช่มัน
แล้วแต่แล้วแต่ปุ๊
เอาจริงนะน้ำยาไทยแม่ง
เออ
beyond สุด
ใช่
เพราะว่าผสมผสานหัวกลิ่น
ถูกต้อง
เยอะมาก
ใช่ ก็มีมีอีกหนึ่งตัวที่ว่าเป็นน้ำยาไทยแล้วก็ที่เราเอามาจำหน่ายก็เป็น
นะครับ
The Mist ที่ใช้เป็นหัวกลิ่นของอเมริกา
ใช่อย่าง
นะฮะ
อย่างกลิ่น western เนี่ยก็ใช่เลย
เออ
นะฮะ
ใช่ใช่
หลายๆกลิ่นเนี่ยหัวกลิ่นอเมริกาทั้งนั้น
หัวกลิ่นอเมริกา
ยิ่งสายขนม น้ำยาหัวกลิ่นไทยสู้ไม่ได้นะ
โอ้สู้ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
นะฮะ อ่าสู้ได้ก็คือเอามาใช้เป็นแซมแซมอ่ะ
อ่าแซมยูโรนัน
อ่ะอืม ใช่
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา test เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ pod สลับด้านได้ไหม ใส่ได้นะครับผมตัวแน่นโล่งไม่มีไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะก็ใส่คอยได้ทุกมุมนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นระบบแม่เหล็กนะฮะนี่สีสันก็จะออกแนวเหมือนกับแบบ
ครับ อ่ะสีนี้สวยนะ blue clear
เอ อ ใช่ออกแนวแบบเทพเจ้าเทพเจ้าหน่อย นะฮะออกแนวแบบพวก legend legendary หน่อย
ครับ เพราะผมชอบเรียบๆอ่า
ชอบเรียบๆใช่ไหมฮะอ่าตัวนี้เป็นสี
อ่าใช่
blue clear นะครับตัวนี้เนี่ยของ Jellybox F เนี่ยจะเป็นสี Amber Clear
อ่ะลองเลยนะ
นะครับอ่าเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวมาลองเทียบดูด้วยว่า feeling ของเจ้าตัว Jellybox C กับ น้ำยา Fruit Ninja กลิ่น Watermelon อร่อยมากน้อยแค่ไหนลุย
จัดไปฮะ
เป็นไงบ้างครับ โอ้โหยิ้มแบบนี้ ยิ้มแบบนี้อีกแล้วนะฮะเฮ้ยอย่าดูดเยอะนะฮะผมกลัวจริงๆ
ก็สำหรับกลิ่นนี้นะแตงโมเนี่ย
อืม
หอมมากนะฮะ
เออ
คล้ายๆกับลูกอมแตงโม
คล้ายๆกับลูกอมเพในเซเว่น
อ่ะ
นะเป็นลูกอมแบบ
หวาน หวานหัวกลิ่น
หวานหัวกลิ่นไม่ได้หวานเลี่ยน
หวานประมาณ
หวานลักษณะเหมือนหวานเหมือนน้ำยาพวกรีแลก
หนึ่ง อ่ะ
นะฮะหวานประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้า
หวานหนึ่ง
นะครับแล้วก็ความเย็นก็อยู่ประมาณปานกลาง
อืม หนึ่งทับห้านะฮะ
เออ ความเย็นอยู่ประมาณสัก สองจุดห้า สาม
อืม
ประมาณนั้น ได้ไหม
ได้
เนาะ
อืม
เออ ดูดิเออลองสลับด้านดูที่ครับว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนกันไหม
เหมือนด้านนี้จะอันๆกว่าหรือเปล่า
เหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวลองสลับด้านดู เหมือนกันครับเหมือนกัน
อ่ะโอเคครับ
นะฮะเวลาสูบนะครับผมจะมีไฟที่แผงวงจรตรงนี้นะฮะก็ เพิ่มความหรูหราให้กับเจ้าตัว Jellybox สี่ นะครับ feel สูบระหว่าง Jellybox F กับ Jellybox C เนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะ
เหมือนกันเลยฮะ
เออเหมือนกันเลย
ต่างกันที่ว่าเออคุณชอบทรงแบบไหน
อ่ะอันนี้เนี่ยจะตัวเล็กก็จะแบตหกร้อยห้าสิบตัวนี้จะตัวใหญ่ก็จะแบตแปดร้อยห้าสิบ
ครับ อืม
นะครับก็อยู่ที่ว่าดีไซน์ใครจะชอบแบบไหน
ครับก็กินแตงโมนะครับก็เป็นแตงโม
นะฮะ เป็นแตงโมแบบลูกอมเพเลย
อ่า
นะฮะ
ซึ่งหวานน้อย
หวานน้อยนะครับ
นะฮะสไตล์แรกเลย
ใช่สไตล์แหลกเลยแล้วก็นะฮะสูบ
อืม จริงๆมันก็เหมือนมันก็เหมือนกับแตงโม
เหมือนแตงโมแต่เหมือนแตงโมเหมือนแตงโม
สดๆเหมือนกันนะ เออ
นะฮะก็เหมือนจะบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรโทนแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า lush ice
อ่า
นะ จะเป็น lush ice นะครับจะเป็นแตงโมแบบ lush ice นะฮะก็จะให้ความเขาเรียกว่ามีเหมือนกับแบบ
หอมมากหอมละมุนมาก อืม
ให้มันมีความรู้สึกแบบ
มัน
ดึงดึงขึ้นมานิดนึงดึงดึงขึ้นมานิดนึง
เออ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 ใช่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 
อ่าประมาณนั้น
นะฮะ ก็แจ่มไปเลยนะฮะ
อ่ะโอ้โห
สำหรับเครื่อง Jellybox Z นะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบเปลี่ยนคอยนะครับ
แบบเปลี่ยนคอยนี่
ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรฟิวสูบก็
ใช่ใส่ได้ทุกด้าน
อยู่ทำได้ออกมาได้ดีเลย
ก็ประมาณถ้าเต็มห้าก็ประมาณ สามจุดห้า
อ่าประมาณนั้น
นะครับผมก็
นะครับ
อยู่ที่เพื่อนๆว่าชอบดีไซน์แบบไหนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะอึดหน่อยก็จะลักษณะคล้ายๆกับพวกคาลิเบิร์นโกโก้
อ่าใช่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 ครับประมาณนั้น
นะประมาณนั้นนะครับพวก จี เค อะไรอย่างนี้
อืม
นะฮะก็ยังไงถ้าใครชอบก็เดี๋ยวเราจะเนี่ยทิ้งลิงก์นะครับผมติดต่อไว้ช่องทางติดต่อด้านล่างตรงนี้
ครับผม
นะฮะก็สินค้าพร้อมจำหน่ายนะฮะทั้งเจ้าตัว Jellybox สี่ แล้วก็
fruitninja ด้วยครับ
อ่านะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดมินด้วยวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ